สวัสดีครับ บ่าวต้นคนพะเยาครับผม คลิปนี้ผมจะมา พูดถึงเรื่อง TIC รุ่น 19 รุ่นผู้หญิงครับผม วันนี้ครับผม กรมจัดหางานครับผมได้ประกาศ สุ่มลำดับคิวนะครับผม ของรุ่นที่ 19 รุ่นที่ผู้หญิงที่สมัครวันที่ 12 ถึง 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับผม วันนี้ทาง กรมแรงงานครับผมเขาได้มีการสุ่มคิว เรียบร้อยครับผม เห็นประกาศออกมาบอกว่ามีโควต้ารับทั้งหมดนะครับผม 16,000 อัตราครับผม แต่ตอนนี้ ที่ผู้สมัครรุ่น 19 รุ่นผู้หญิง มีคนสมัคร ทั้งหมด 13,320 คนครับผม แล้ว น่าจะรับประมาณมีโควต้าผู้หญิงที่ จะรับ จำนวน 200 อัตรานี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่า 200 อัตรานี่ของ ปีหน้ารับส่ง 200 อัตราหรือว่ารับส่งเร่งด่วน 200 อัตราก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องรอทาง TIC หรือกระทรวงแรงงานเขาประกาศออกมาอีกหนึ่งทีนะครับผม วันนี้ก็จะมีข้อมูลที่มาแจ้งให้ พี่ๆน้องๆ ที่ว่าได้สมัคร TIC รุ่น 19 นะครับผม ให้ติดตามเพจของ TIC ไว้ครับผมว่าเวลาเขาประกาศอะไรออกมาเราจะได้ รู้เรื่องราวข่าวสารที่เขาแจ้งออกมาครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าใครสนใจจะมาในภาคเกษตร ของ กรมแรงงานก็ให้ติดตามเพจ TIC Thailand ไว้ครับ แต่ไม่แน่รุ่นที่ 20 อาจจะเปิด รับสมัครปีหน้าก็ได้ครับผมน่าจะเป็น ให้เดาๆก็น่าจะเป็นรุ่นของผู้ชายครับผม ถ้าใครสนใจก็เตรียมเอกสารเตรียมอะไรไว้ให้พร้อมครับผม มาแล้วก็ต้องสู้กันต่อไปครับ อย่างบ่าวต้นมาแล้วก็ต้องสู้ครับผม รุ่นที่ 19 ผู้หญิงก็เตรียมตัวไว้ครับ น่าจะได้มาเร็วๆนี้ครับผม ที่กรมแรงงานเขาประกาศออกมาวันนี้คือสุ่มลำดับคิวก็น่าจะอีกประมาณ 3-4 วันลำดับคิวก็น่าจะรันขึ้น number ได้ครับ ใครไปเช็คดูในเว็บเหลืองครับผม ในเว็บเหลืองที่เราลงระบบ อิเล็กทรอนิกส์ไว้ครับมันจะมี ที่ตอนนี้เขาจะขีดแดดไว้น่าจะมี run number แล้วน่าจะขึ้นตรงนั้นครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมได้ลำดับคิวต้นๆได้บินมาทำงาน ที่ประเทศอิสราเอลกันครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ